ประเทศไทยมีไอบึเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
나는 쭈쭈. 나는 땅따오.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเพราะผม KhunGon เช่นเคยนะครับผมนะก็วันนี้ตื่นเต้นมากทุกคนคือเราจะไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับและผมนะครับจะบอกกับทุกคนอย่างนี้นะครับว่าประเทศไทยมีไอบึเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเย้ นะครับผมนะวันนี้ผมจะไปดูคอนเสิร์ต IVE นะครับ The First Fan Concert Prom Queen in Bangkok นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นคอนเสิร์ตแฟนคอนเสิร์ตครั้งแรกของ IVE นะครับผมนะคอนเสิร์ตเดี่ยวๆในประเทศไทยนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ธันเดอร์โดมนะครับใกล้ๆธันเดอร์โดมพกแท้งไฟมาอะไรอย่างนี้เดี๋ยว unbox ให้ทุกคนดูนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวขอขับรถก่อนนะครับทุกคนเจอกันที่นู่นครับ ทุกคนตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับธันเดอร์โดมนะโอ้คนประมาณหนึ่งนะ
Turn left.
Turn left ยังไม่ turn left ยังไม่ turn left ผมต้องไปหาที่จอดนะครับทุกคน ตรงนี้น่าจะจอดได้นะครับทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะ ผมไม่มั่นใจว่ะ P3 P4 อุ้ยไม่เอาอ่ะผมไปจอดใกล้ๆกว่านี้ดีกว่า คือไม่รู้จะจอดตรงไหนดี แต่ก็อยากให้มันใกล้ที่สุดนะนี่ลาน P1 ใกล้ๆเลยกำลังใกล้ๆ ไปครับจอดรถเลยเดี๋ยวผมขอหาที่จอดรถก่อนกันแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันตอนจอดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงที่เมืองทองธานีเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะผมมาจอดรถตรง Impact Form นะครับผมนะก็เดี๋ยวจะเดินไปตรง Thunderdome เลยนะครับผมนะก็ไปสำรวจบรรยากาศอะไรสักนิดนึงนะครับมีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ขับรถผ่านแล้วนะครับก็คนประมาณนึงนะคนเริ่มทยอยมากันเรื่อยๆแล้วนะครับผมนะนี่แต่ว่าผมมีอะไรจะให้ดูนะครับคือผมมาเตรียมแท่งไฟมาพร้อมเลยเว้ยนี่ นะครับ นี่ นะครับ IVE Official Light Stick นะครับผมนะไปซื้อได้นะทุกคนใครอยากได้แล้วก็ใครเป็น Dive อะไรอย่างนี้เนาะไปหาซื้อได้นะครับเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเอาไปว่า1,000 กว่าบาทอะผมจำไม่ได้แล้วนะครับซื้อไว้นานมากๆแล้วแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่ผม เอามาใช้นะครับผมนะถือว่าเป็น unbox สั้นๆกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวขอหาที่ตั้งกล้องแป๊บนี่นะครับนี่คือแท่งไฟนะครับ โอ้โห คือแบบสวยมากทุกคนเนี่ยไฟเนี่ยเดี๋ยวเปิดไฟไม่รู้กล้องเห็นหรอเนี่ยเปิดไฟ สีมันจะแบบ พาสเทลอะไรอย่างงี้ นะครับข้างในก็ไม่มีอะไรอ่ะมันก็มีแต่แบบคู่มือคู่อะไรต่างๆนานานะครับที่เราอ่านกันเป็นประจำมีสายคล้องมาให้ด้วยนะครับเขียนว่า Dive นะครับนี่ Dive กับ IVE นั่นเองนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนถ่านแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็หมุนงี้ป่ะวะ นะครับ โอ้ยหล่นร้อยแล้วก็ใส่เข้าอย่างนี้นะครับทุกคนหมุนจบ แค่นั้นแหละ ไม่ยากเดี๋ยวเรื่องเชื่อมบลูทูธก็ต้องเดี๋ยวโหลดแอปมานะครับ โอเคเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงหน้างานนะครับหน้างานคอนเสิร์ตนะครับผมนะตรงธันเดอร์โดมนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศสักนิดหนึ่ง นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันใกล้ๆธันเดอร์โดมกันแล้วกันนะครับโอเคปิดกล้องก่อนทุกคนคือตอนแรกอ่ะผมนึกว่าผมลืมบัตรคอนเสิร์ต ตอนแรกกูนึกว่ากูลืมแล้วไอ้เหี้ยแม่งตกแบบประมาณ ตรงเบาะผมอ่ะคือมันจะเป็นเบาะ ลอดช่องระหว่างเบาะรถอ่ะแล้วทีเนี้ยบัตรแม่งตกลงไปอย่างนั้นเว้ยเหี้ยหาแทบตาย นึกว่าลืมเอาบัตรมาแล้วไม่งั้นแบบได้กลับบ้านไปเอาใหม่แน่เลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าหอแล้วนะครับผมก็ต้องเข้าประตูเกตที่2นะครับแล้วตอนที่ผมเอากล้องไม่เก็บนะนี่เอาถือไว้เดียวด้วย เราพร้อมที่จะไปเชียร์สาวๆเต็มที่นะครับผมนะก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศข้างในมาด้วยนะครับผม ไอ้เหี้ยผิดประตูไอ้เหี้ยต้องเกต4ครับ <laughs> ไปต่อแถว เกต2เฉยเลย โอเคน่าจะถูกต้องแล้วนะครับ ข้างหลังตรงนี้ นะครับ
คิดถึงมากๆ
สวัสดีค่ะ 나노 땅따오. 인사대 아니 인사대가 아니고 박사입니다.
다이브 สวัสดีค่ะ 이순입니다. 반가워요. 랑나 쭈쭈.
สวัสดีค่ะ 원영입니다. คิดถึงมากๆ
ยินดีที่ได้เจอกันค่ะ
สบายดีไหมคะ 사랑해요.
รักนะคะ
Cause you know I'm a royal, royal. 나만 생각하고 Do it like a royal, royal. 그게 나라고. 거침없이 나도 내게 걸어가. 내 걸음 너를 비춰도 당당한 그게 나니까. 넌 한번 보여줄게 다시 보여. 술 필요 없어 시선에 지금부터
근데 그냥 돌아가면 재미없으니까
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอกลับไปที่ main stage นะคะ แต่ถ้าเดินไปเฉยๆ
Oh, every time I see you 그대 눈을 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레요.
เราจะกลับเดินไปที่ main stage เหมือนแบบรันเวย์ด้วยเพลง Royal นะคะ
What's that icy thing hanging around your neck? That's gold. Show me something. Oh, I thank God every day that I woke up feeling this way. Nuh-uh. If I was you, I wanna be me too. I wanna be me too. I wanna be me too. If I was you, I wanna be me too. I wanna be me too. I wanna be me too. I got a love you, but I got you and I. I look around and I see so in the dark, but you're my flashlight. You getting me through the night. My head in my head, just
날 어떡해 나약한 날 견딜 수 없 어. Let's kill this love. Yeah.
어렵다. 저는 깜냥입니다.
ขอฟังเสียงร้องแมวอีกสักทีได้ไหมฮะ
I'm going solo, la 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 la. I'm going solo, la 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 la.
ปรบมือได้นะครับ ปรบมือได้ กรี๊ดกราดได้ ส่งเสียงได้ ความสามารถของพวกเธอ
One, two.
เลยทำให้พวกเธอได้รับตำแหน่งในค่ำคืนนี้ ทีมรักนะจุ๊บจุ๊บ คุณกาอึนและคุณบอนยอง
I'll be far away. Life is a galaxy. Be alright, 잠들어는 fantasy. 내일의 길 열리는 건 big big stage. So that is who I am. 어느 깊은 길이 차라리 날아올라. 그럼 내가 지나가는 대로 길이거든. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, fire.
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับแฟนคอนเสิร์ต IVE The First Fan Concert Prom Queens in Bangkok นะครับผม เย้ เป็นไงบ้าง ดูมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตรงนี้นะครับ เป็นไงบ้างทุกคน สนุกไหม นะครับผมนะ โซนผมเนี่ยมันจะมี benefit อย่างหนึ่งที่ได้ทุกที่นั่งนะครับผมนะนั่นก็คือ Goodbye Session นะครับผมนะ ซึ่ง Goodbye Session เนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับคล้ายๆ Set Off ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหม Set Off ตอน Blackpink หรืออะไรต่างๆ นานาทุกคอนเสิร์ตนะครับผมนะก็คือเราส่ง member กลับบ้านอะไรอย่างนี้นะครับผมนะซึ่ง Goodbye Session เนี่ยก็จะเป็น ครั้งนี้เนี่ยก็คือ member เนี่ยก็จะมาส่งเรากลับบ้านนะครับ member เนี่ยก็จะออกมานะครับผมนะก็มายืน bye bye เรานะครับผมนะส่งเรากลับบ้านนั่นเองนะครับหลังจากที่แถวผมเนี่ยลุกขึ้นไปไอเราก็เห็น member แล้วล่ะแบบมันเริ่มใกล้เรื่อยๆแล้วก็แบบ เชี่ย เดี๋ยวตอนแรกอะผมไม่รู้เว้ยว่ามันจะเป็นแบบนี้เว้ยจะได้ขึ้นเวทีเหรอ จะได้ขึ้นเวทีแบบ ไป bye bye อะไรแบบนี้เหรอไอเราก็แบบอุ๊ยตื่นเต้นว่ะแล้วบังเอิญเนี่ยผมซื้อพัดอันนี้มาเว้ยซึ่งเป็นพัด กาอื่นนะครับผมนะผมก็ขึ้นไปอะไรอย่างงี้ด้วยความที่เราก็ใจเต้นมากอะเราก็เห็น member บอกอุ๊ยใกล้มากคือมันใกล้แบบใกล้มากอะแล้วแบบทุกคนแบบอู้สวยมากทุกคนเขาก็ bye bye เรามา bye bye อะไรอย่างเงี้ย bye bye แล้วก็คือทางทีมงานเนี่ยเขาบอกให้ ในแถวเนี่ยพยายาม keep เอาไว้นะก็คือเดินไปเรื่อยๆพยายามอย่าหยุด <laughs> พยายามอย่าหยุดแบบหยุดแบบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าข้างหลังเนี่ยคือเขาต่อแถวมากันยาวไงทุกคนเขาพยายามจะให้มันไวที่สุดเท่าที่มันจะไวได้อะไรอย่างงี้นะครับผมก็ keep เราก็ keep เราก็ทำตามอะไรเงี้ยแต่ว่าผมจะเดินช้านิดนึงเดินช้าขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างงี้แต่ไม่ได้หยุดเลยนะครับผมนะเพราะแบบเราก็อยากจะแบบสบตากับ member ทุกๆคนอะไรอย่างงี้ก็แบบ ก็แบบบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรอย่างงี้นะครับผมนะด้วยความที่เราแบบเรารู้ว่าเราจะได้ขึ้นเวทีไงเราก็โชว์พัดเลยเนี่ยโชว์พัดแบบ จ๋าๆเลยอะให้เห็นเลยอะพอแบบมาเดินมาจนถึงกาอึนเนี่ยแล้วเขาก็แบบกระโดดกระโดดแล้วก็ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยคือถ้าจังหวะนั้นน่ะคือถ้าจังหวะได้ลงไปนอนเนี่ยผมลงไปนอนแล้วอะคือแบบโอ้แม่ง น่ารักอะ โอ้ยกูตายตายคือภาพติดตามากตอนนี้นะครับผมนะปกติผมไม่ค่อยออกอาการ ผมเป็นคนไม่ออกอาการนะ เงี้ยแต่ครั้งนี้คือไม่ไหวจริงๆทุกคนน่ารักมากๆสำหรับคอนเสิร์ตแฟนคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับผมนะก็ใครที่ไม่มีโอกาสได้มา คอนเสิร์ตในครั้งนี้หรืออาจจะติดปัญหาที่ ด้านการเงินหรือติดธุระมาไม่ได้นะครับผมนะผมก็จะเป็นตัวแทนของทุกๆคนนะครับผมนะไปสนุกในงานนะครับผมนะผมสนุกเผื่อทุกคนให้แล้วนะก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมนะสำหรับ vlog ในวันนี้คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมนะผม KhunGon นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่คอนหน้าครับผมไปแล้ว
So that is who I am.